สวัสดีครับในผมTATKUNGครับเราจะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction เรื่อง Shangri-La Frontier นะผมในซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่เจ็ด หรือตอนที่เจ็ดนั่นนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะคนดูอาจะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่าเหมือนอ่า เจ๊เพนซิลดราก้อนใช่ป่ะที่เขาแบบ เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นสาย พี เค ที่เวลเก้ากันแล้วเนาะแบบเออจะมาดักกระทืบซันราคูอะไรอย่างนี้อ่าเพราะทางหัวกิวสั่งมากันเนาะแล้วก็ฝากข้อความอะไรอย่างนี้มาด้วย <coughs> นั่นแหละแล้วก็ เขาเรียกไงอาจจะแบบมันมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอยู่ในกิลด์เขาเรียกว่ากิลด์ถ่ายภาพสัตว์อะไรเงี้ยใช่ปะเออมาช่วยขัดขวางนะเพราะแบบว่าซันราคูประมาณว่าประมาณว่าเฮ้ยถ้าเกิดมึงช่วยกูเดี๋ยวหลังจากนี้กูจะให้มึงแบบ คุยกับกูเกี่ยวกับเรื่องอ่ากระต่ายนี่เลยอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ เลก็เข้ามาช่วยเลยเนาะถ้าเลเขาไม่เข้ามาช่วยก็ลำบากซันราคูเหมือนกันนะเพราะว่าอ่าไอ้พวก player อีกสี่ห้าคนที่มาขวางเรามันถึงแม้ฝีมือการต่อสู้ของซันราคูจะเหนือกว่าแต่แบบไอ้พวก skill อะไรเงี้ยเออเราด้อยกว่าเขาเยอะอะไรเงี้ยเนาะก็ได้นั่นแหละ คนดูซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมกันเนาะอ่ะเพราะว่าเหมือนตอนท้ายคลิปผมคลิปที่เรารู้สึกว่า อ่าเจ๊หัวหน้ากิลถ่ายภาพสัตว์เขาจะงัดไม้ตายออกมาสู้ด้วยนะนั่นแหละน่าสนใจนะคนดูจะเป็นไงเนาะก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะโอเคเราจะมาเริ่มคลิปกันนะครับผม ตอนที่เจ็ดสิ่งที่เหลืออยู่ของยุคสมัยแห่งพระเจ้าผู้แพ้ที่ยึดติดโอ้ผู้แพ้ที่ยึดติดเหรอมันหมายความว่าไงอะ อ่ะฮะอันนี้เลเนี่ยใช่ปะ
で、そのゲームがどうしようもないバグだらけで、しかもオートセーブしかなくてさ。
よくわからんが楽しそうだな。
いや、楽しくはない。
อันนี้น่าจะเป็นตอนแรกๆที่แบบ
ゲームクラッシュバグ。
เลกับซันราคุแบบ
マジでクソ。
<laughs> じゃあなんでやってるんだよ。
เจอกันปะ
楽しいから。
おい。
เมื่อกี้มึงเพิ่งบอกไม่สนุกอยู่เลย
彼はいつも笑っていた。
อ่าจริงอุ้ยเอาหลอน <laughs> ต้องซุ่มซ่ามเบอร์ไหนวะเนี่ย อ๋อ feel แบบเรียนห้องข้างๆใช่ปะ
あ、ラクロ、それ最新号か？んだよ。
楽しそうにしていた。
อืมชอบเพราะเขาดูท่าทางสนุกดีอย่างงี้เหรอ อ่าแล้วหลอนแบบ feel แบบเหมือนซ้อมงี้โอ้โห เก่งนะเนี่ยโคตรเก่งมันดูทุ่มผู้ชายได้งั้นน่ะ
そんな彼が気になるようになって。
อ่าเลยแอบชอบใช่ปะ แต่ที่แปลกคือแบบไม่เคยเข้าไปคุยจริงจังๆใส่กันสักครั้งเลยใช่ป่ะให้ผมเดานะ
彼の姿を探すようになっていた。
อ่า stalker <laughs> มึงเป็น stalker เลย
あ。
แม่งท่าทางมันดูสนุกจริงนะซันราคุอะเอาจริงป่ะ อ่าเจเขาจะสังเกตได้เนาะ
おっすラクロー。
อ่ารอบที่แล้วก็โดนตัดหน้าไป
何度も話しかけようとしたけど、
これがさ、
いつか
聞いてくれよ、これ本当にひどく
彼と
อ่า
ひずとめくんとお話しすることができたら、それがゲームの中だとしても。
เข้าใจเข้าใจดูเป็นคนที่มีความพยายามสูงมากอะนะ
神ゲーをクソゲー展開にするんじゃねえよ。
さっさと観念して情報吐きやがれ。
อ่าอันนี้คือเหตุการณ์ก่อนที่หล่อนจะมาช่วยใช่ปะ เท่จริงนะ
断撃
ผ่าประสาทเออโอ้โหโคตรแรงอะ
波状
ฆ่า player ได้สามสี่คนธรรมดาเนี่ยคนดู
サイガゼロピーケーの一味ではないらしいが、ユニークシナリオ目当てなのは変わらないだろう。この調子じゃキリがない。何か突破する方法を考えろ。
ก็ไม่เชิงอ่ะ สันเราคุไม่ไม่สนเรากูจะวิ่งหนีอย่างเดียวละอ่ะแล้วหล่อนก็จะใช้ไม้ตายใช่ป่ะตรงเนี้ย
私の奥の手、防げる。
นี่น่าขยะแขยงนะแอบน่ากลัวด้วย
スキル詠唱丸暗記とエイチピー一桁を要求する自分と相手を自滅させる呪術。
โอ้
王法の藁人形は使い切った。
เจ๊ไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย
もう呪術は跳ね返せない。自身の命と引き換えに即死のデバフを与えるペロートラ
มา โอ้โหเฮียแม่งเป็นท่าที่แบบแลกกันเลยโอ้เจ๊เขาก็พลาดแล้วนะ
しくった。
なんだ
ペシルゴさん。
ไอ้พวกที่เหลือคือแบบผมว่ากลับเถอะไอ้ไอ้ลูกกระจอกที่เหลือ
エムル、ゲートの準備だ。
อ๋อจะจะวับเข้าเกตใช่ป่ะ โอ้โอ้ โอ้เหยียบเหยียบหน้าเลยเลยมันเนี่ยมึงอะ
悪いね。
โอ้ ไอ้เหี้ยหน้าโยกคนดูหน้ากูโยก ไอ้นี่มันไซเกอร์ซีโร่นะเว้ยมึงเหยียบหน้าเขางี้เลยเหรอ
しまった。
好きだらけなんだよバーカ。
<laughs> อะไรเลเลดูไม่พอใจด้วยนะ
街には行かせるな。
เพราะที่เหยียบหน้าเมื่อกี้ปะ
バウンティーハンターが湧くぞ。
โอ้
名前だけでも覚えておくか。
โอเค
サイガゼロ。
โอเค อย่างนั้นก็จำ ชื่อเขาได้อะเนาะ สวย
くそ、アタックホルダー邪魔ばかりしやがって。柱会をなめんじゃねえぞ。
悪いね悪いね悪いね悪い悪いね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 
อ๋อ อะไร คิดว่ามันดูเท่อย่างงี้ปะ
悪いね。
เฮียแค่เสียงโคตรหล่อ
はあ、しかけられちゃいました。
อันนี้คือแบบบทสนทนาครั้งแรกที่คุยกันเลยเหรอ
なんか様子がおかしくない？
どうしたんだ？
ไอ้เหี้ย
なんだか知らねえが動きが止まってる。
มึง
チャンスだ。ここでキルすればアシュラ界で上位だぜ。
ยากยากไอ้หนุ่ม
でもこの人たちがいなければもっとお話できたのに。
อันนี้อันนี้ก็จริงนะ
逃げる。
เออหนีเถอะมึงจะอยู่ต่อทำไมอ่ะ
ここからは八つ当たりです。あ、
ตาย
じゃなくて
ตายตาย
八つ当たりだ！
ตายแล้วไม่ดู character ที่มันสร้างเดี๋ยวคนดูกล้ามโตโตโตบึกบึกกันอ่ะใครจะไม่กลัววะ
よっしゃー、逃げ切った。どうだ、見たか廃人どもめ。ラビッツまでは追ってこれまい。
โอเค ไอ้จริงจริงตามตัวยากอะตรงเนี้ย
<laughs> しかし焦ったぜ。まさかのゲートを出す魔力がないですわだもんな。
อ๋อ
ふう。
เกือบแล้วเนาะ
変身で使い切っちゃったんですわ。
อ๋อมันไม่แปลงร่างมันเปลืองขนาดนั้นเลยเหรอ
あのままサードレマから移動できなかったらヤバかったぞ。
อ่าจริงจริง
おいしいですわ。お。
魔力回復アイテムも買っておいて正解だったな。
อืมอ่าอ่าหลอดได้ใช้เยอะเนาะ
ま、何にしても目標は無事達成。お？
อะไร
鉛筆戦士じゃなくてペンシルゴンめ、負け惜しみ見えるかよ。
<laughs> เอาส่งเมลมาหาเหรอ
私が死んだのはあくまでも自滅なので、負けたわけじゃないけど、まさかアタックホルダーちゃんが助太刀に入るとは。知り合いなの？
アタックホルダー、
ไซเคิลซีโร่ใช่ปะ
あのサイガゼロとかいうやつのことか。
まあそれはいいとして、話したいことがあるからカッツォ君も呼んでユナイトラウンジで会おう。
อ่าฮะ
日程は後ほど。
話したいこと？わざわざシャンフロ以外で話したいってあたり、匂うな。
เออจริงแปลกๆจริงนะ
お、噂をすれば。
たった今、鉛筆から明らかに悪巧みの匂いしかしないお誘いが来たんですが、何やらかしたの？
<laughs> มึงก็คิดเหมือนกันเหรอเพื่อน
怪しさマックスだが、正直同じくらい好奇心もある。
อืม
なんか面白そうだから話聞いてもいいかなって感じだけど、当然逃げないよね。
กูกูจะหนีทำไม
カッツォにまで念押しされたら逃げるわけにもいかないな。だが今はそれよりもだ。
โอ้ยหล่อนกินเยอะจังวะ
ごちそうさまですわ。
待たせたなエムレ。
お？
本格的にユニークシナリオを始めるぞ。
ようやくですわ。
เอาว่ะมึงจะเริ่มล่าเลยเหรอเวลมึงยังไม่สามสิบเลยนะ
で、どうすればいいんだ？
เอาฝึกวิชาใช่ปะ
あのバッシュ、もといウサギの大親分は
ใช่ปะ
鍛えるだのなんだの言ってたけど。
อ่า
ふふん。ではでは、あたしらが実践的な戦闘訓練に使っている
เอออยากเห็นสนามต่อสู้ของแรบบิทแลนด์เหมือนกันนะ
闘技場にご案内しますですわ。
闘技場？
โอ้เฮ้ยดูดีคนดูเหลือเชื่อเนี่ยไม่นึกว่าจะขนาดนี้นะ
ボーパルコロッセオですわ。
おお、
ดี
結構広いな。
ดีจัดเลยอะเออ
あたし、でも、頭はサンラクさんにここでじゅったいのモンスターと戦えと言っていますわ。
ฮะ ที่นี่เหรอ
オーケー、
เป็นตัวยังไงอ่ะ
勝ち抜きで次々戦っていけばいいわけだ。
あ、ちなみにボーパル武器以外は使っちゃダメですわ。
โอเค
およ
เราก็ค่อนข้างชินอยู่เนาะ
よし、めきめき鍛えてレベル上げて二度とペンシルゴンにでかい面させないようにしてやる。
จริง มา
いいぜ。いち体目を出してくれ。
はいな。では行きますですわ。
いっかいのチャレンジでじゅったい抜きできるとは最初から考えていない。
แต่ก็ต้องลองดูป่ะ
トライアンドエラーで
อ่าอ่าใช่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 
モンスターの行動パターンを覚えて確実に。え？
ตัวอะไร เฮ้อหมาป่าเหรอ
実践的訓練いち体目、マジョリティハウンド。
เมเจอร์โอ้
必ずご体以上で出現。平均レベルろくじゅうご。
โอ้หกสิบห้า
なんか強ない？
ไอ้เหี้ยไม่เกินระดับกูไปหน่อยเหรอวะ
待て待て待て、レベルろくじゅうごが複数体いるんですけど。
กูเพิ่ง เออจริง
そういういったいめのモンスターですから当たり前なのですわ。
ฮะ
全て一戦別で
ไอ้เหี้ยแตก โดนยำเละอะใช่ป่ะช็อตเนี้ย
ふい。
ต้องไปอัพเวลเพิ่มอ่ะผมว่านะ ก้าวหน้าในแต่ละวันอ่าฮะ
<laughs> ひずとめくんとお話ししちゃった。
อ๋อเลแม่งดูโคตรดีใจเลย ไอ้เหี้ย
悪いね。
ไอ้เหี้ยแม่งเซ็นเซอร์หน้าเลย เลมูนกูด้วย
こ、今度会った時思い切ってフレンド申請してみようかな。
เออแล้วแต่หลอดเลยครับ
オーケーしてくれるかな。
フレンド申請？もちろん オーケー さ。
กูรับไม่ได้กับการเซ็นเซอร์หน้าน้องกระต่ายกู
サイガゼロ、この間は助けてくれてサンキューな。毎朝一緒に学校行こうぜ。
ไอ้เหี้ยการช่วยครั้งเดียวมันต้องขนาดนี้เลยเนี่ย ประเด็นนะคนโทษทีนะ
でもあのあとサードレマに入ったヒズトメくんを探したけど
อาจจะหาไม่เจอใช่ปะ
見つけられなかった。ログアウトしちゃったのかな。今何してるんだろう。
こいつら完全に俺を餌だと思ってやがるだろう。
อ่าก็เป็นอย่างนั้นแหละ
三楽さん、ななかいめの挑戦、
ครั้งที่เจ็ดแล้วเหรอ
今度こそいけますですわ。
มา
闘技場ではデスペナルティが無効なのが唯一の救いだが、
โอเคงั้นก็สู้เรื่อยๆเนาะ
こいつらが厄介なのは数やレベルなんかじゃなく、完全に統制された連携攻撃、
อ่าตีประสานกันใช่ปะ
エルカウンター。
สวยสวย
そしてこの連携には指示を飛ばす司令塔がいる。
ตัวบอสเหรอข้างหลังเหรอ
スライドムーブ。
สวย
こう何度も戦っていれば見えてくる。
อ๋อตัวจะมีหนึ่งตัวที่แบบว่าคอยสั่งใช่ปะ
安全圏から吠えているだけで一向に攻撃してこないモンスター。
มาพุ่งใส่เลย
お前が司令塔か。
ถ้าตัวสั่งการตายมันน่าจะแบบ
スパイラルエッジ。
ขบวนน่าจะเสียเนาะสวย แต่ทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้ยไม่ตายผมว่าละ แม่งเวลมันห่างเนาะ
どうやら当たりだな。コンビネーションがガタガタだぞ。
โอเคโอเค
音を開ければ
เริ่มสู้ได้แล้วใช่ปะ
こいつらは全部無視だ。指示を出される前に集中攻撃で司令塔を撃つ。逃がすか。
ไปโยนเลยแม่งมาดิเออโอ้แทงขาโอ้โหเหี้ยโคตรโหดโอ้โหโคตรโหด
もらった。
ไอ้เหี้ยภาพโคตรโหดร้ายคนดู
さすがですわ、三楽さん。
司令塔を失い孤立した指示待ちモンスターなんざ
อ่าสู้ไม่ยากหรอก
恐れる相手じゃない。
โอ้โหคิดข้อหมดทุกตัวเลย สวย
ネタが割れればタフいだけの犬だな。
三楽さん素敵ですわ。
เวลขึ้นปะ
実践的訓練いち体目、マジョリティハウンド完了。
เวลขึ้นปะเวลขึ้นปะอยากรู้กันอะ
お疲れ様ですわ、三楽さん。
次も複数体じゃないだろうな。
次はちゃんと一体ですわ。
แต่ตัวนี้น่าจะยากปะผมว่านะ
頼むぜ本当。
เหี้ยตัวเดียวเหี้ยอะไรไม่ งูสามหัวฮะไม่ใช่งูสามหัวเหี้ยอะไรเนี่ย
実践的訓練に体目、パラサイトテンタクル。
มันเรียกว่าตัวเดียวยังไงคนดู
体感複数体じゃねえか。
จริง
ん？
เผลอหนักกว่าเมื่อกี้ผมว่านะ
名前の通り本体はクマではなく触手だったようで、触手を攻撃し避けてを繰り返しながらなな体目を切り落としたところでクマも動かなくなりクリア。
อ๋อเคลียร์
めっちゃ強いゴブリン
โอ้โหกอบลินเวทเหรอ
としか言いようがなかったが、めっちゃ強くても所詮ゴブリン。
อืมอืม
犬やら触手よりかは楽な部類だった。
โอเค
クソイノシシ。突進中に鼻にぶつかると爆発するという能力自体はまだいい。
อ๋อ
だがスタミナがおかしい。
มันมันแบบวิ่งได้เรื่อยๆเหรอ
測ったら一度の突進でにじゅうびょうくらい走り続けていた。俺にロデオの心得がなければもっと時間がかかっていただろう。
โอ้โห เชเค มันเอาของจริงมาอ้างอิงด้วยอย่างนี้เหรอ
まあゲーム内の経験だけど。お前ほんとマジ許す。
ไอ้เหี้ยมันขี้ใส่หน้ากูเหรอ
三楽さん。
โอ้โหร้อยสิบสองครั้งเหรอ
一つ前の攻撃の届かない高さからひたすら毒爆弾かましてくるクソ鳥に比べたらへでもないね。一生浮かせず地を這っていてくれ。
อ๋อหนึ่งครั้งโอเคนี่ง่ายเนาะ
速い、強い、だが硬くない。プレイヤーの視界の外に回り込んでから攻撃してくるという特性は分かってしまえば対応はあまりにも容易。
อ๋อโอเคก็แค่ เล็งป้องกันจุดอับสายตาโอเคทีเดียว
可もなく不可もなく普通に強かった。
สองครั้งปะหรือครั้งเดียว
それだけ。
อ่าสองครั้ง
歌唱として
โอ้ตัวนี้ดูเก่งนะ
右腕による攻撃を A、左腕による攻撃を B とした場合、A から A へつなげる場合はほとんどの時間差なく攻撃を叩き込んでくる。
อ๋อ
しかし A から B またはその逆の場合は胸部のコアが一瞬光る。これによってある程度の攻撃予想が可能であり、元々のゴーレムの体高とこちらの身長の差を考えるにA、B 双方の攻撃にも規則性が発生する。
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอ้เชี่ยแม่งนี่มันโคตรเกมเมอร์เลยคนดูไอ้เหี้ยจำ pattern ได้อะ
それによって攻撃の回避及びアクションの攻撃判定が消失した瞬間に腕部を利用した駆け上がり及びコアへの肉薄が可能であると推測。実践したところ、不可視のエネルギー場による弾き飛ばしにより体力のななわりを削られたことで方針の変更を余儀なくされ、方針変更の結果、装甲を直接剥がすことで弱点の露出を、ああめんどくせえ、避けた、剥がした、殴った、勝った。
อ๋อเหรอ อ๋อ กี่ครั้งอ่ะครั้งเดียวหรือสองครั้งโอ้เจ็ดครั้งเลยเหรอโอ้เก่งอะนะ
うっしゃー、残るはいっ体だー。
แม่งโคตรเก่งเลยแม่งสู้มาตั้งหลายตัว
実践的訓練きゅう体目完了。
มาไอ้เหี้ยเวลขึ้นโคตรน้อย
こんだけ戦ってレベルふたつしか上がってねえってマジか。
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่เวลขึ้นน้อยหรอกผมว่าแม่งเวลขึ้นยากมากกว่า
ありがとう。取得経験値を半分にしてくれるボーパル魂の首輪よ。
サンラクさん、お休みした方がいいですわ。お目目が怖いです。
เริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้ว
何言ってんだ。むしろ最適化されて絶好調だぜ。さあ最後のモンスターを早く出してくれ。
ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มหลอนละ
なんで
え？
โอ้
もうきゅう体目を倒しちまったのかい。
ครับผม แวสคนนี้ชื่อแวสใช่ไหม
<laughs> まあちょうどよかったかな。
バッシュ？
お父ちゃん、頭。
ちょうどいいって。どうせきゅう体倒したからイベントのフラグが立ったんだろ。
อ่า <laughs> ถ้าถ้าคิดตาม
えーと兄貴、
pattern เกมเนาะ
最後のモンスターってのは。
อย่าบอกว่าเป็นเขาแล้วเปล่า
じゅったいめはオイラが捕まえてきたやつと戦ってもらおうと思ってな。ちょいと遠出してたのよ。
โอ้ตัวหาแล้วเนี่ยมึงจับอะไรมาให้กูเนี่ยเฮ้ยต้องผนึกไว้ด้วยคนดูไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
人間
feel มันเหมือนมนุษย์ต้นไม้ด้วยปะเห็นมีขาด้วย
じゃないよな。魔術系か。
昔々のずっと昔、木と合体してでも生き延びようとしたバカ野郎どもの一人よ。
ฮะ
こいつは今のおめえさんには倒せねえだろうから、
เอ้าเฮียอะไรให้กูสู้ทำไมอ่ะ
達成条件はおいらが決める。
ตั้งเงื่อนไขผ่านคืออะไรเออ
それは。
うん、ごふんかん生き延びろ。
ユニークシナリオ、
โอเค
ウサギの国からの招待。実践的訓練じゅう体目、ル ーザーズウッズ。達成条件更新。ごふんかん生存する。
Loser Word โอเคแค่
耐久系か。
เอาตัวรอดได้ห้าทีใช่ปะ
本当にごふんでいいのか？
อย่าประมาทนะ
逃げ回ってりゃすぐに。
อู้อย่าประมาทนะผมว่าอย่าประมาทนะ
今攻撃モーションがあったか。
สายไล่เวทมันสู้ยากนะผมว่าแล้วสันลักกูแม่งก็ไม่ได้ถึกด้วยไงโดนทีเดียวก็แตกแล้ว
生きるのは結構だがよ、その根拠を見せてくれや。
โอเคให้กูเห็นอยากเห็นความกล้าของกูคือยังไงอ่ะให้กูไปสู้กับมันเหรอ
<laughs> なるほど、ごふんはちょっぴり長いかも。
<laughs>
さんぜんまんにんを超えるシャンフロのプレイヤーの中で、このモンスターと戦ったのはサンラクが初めてだった。
อ๋อนี่คือ monster ตัวแรกที่แบบซันคุได้สู้เลยเหรอแบบแบบเขาเรียกไง
サンラクがそれを知るのは
monster ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่ซันคุได้
ずっと先のことである。
โอ้โหเวลร้อยยี่สิบไอ้เหี้ยความหมายที่ผมจะสื่อคือแบบ monster ตัวนี้คือเพิ่งมีซันราคุตัวแรกใช่ไหมที่เพิ่งสู้อะแล้วเวลร้อยยี่สิบด้วยไอ้เหี้ยคนดูมันไหน dungeon ที่บอกว่าค่าเฉลี่ยคือแปดสิบป่ะเวลอะโอเคไม่ยอมโทษให้แก
地面からじゃ攻撃が届かねえ。
อ่าฮะ
だったら
อ๋อไอตัวนกใช่ปะที่สู้ร้อยกว่าครั้งใช่ปะโอ้โหโคตรหยาม
もらった。お前
วิธีฆ่าแม่งวิธีฆ่ามันที่มันฆ่าเราดู
ほんとマジ許さん。
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ええ、俺が日勤め楽郎です。
ไอ้เหี้ยแม่งหล่อเลยนะ
はい、そうですね。クソゲーハンターです。なぜクソゲーを好んでプレイするのかって？若い時の苦労は買ってでもせよという言葉があります。
โอ้พูดโคตรดูดี
俺は楽郎という名前ですが、人生楽な道を歩いても面白くもなんともないですからね。
เยสเค สร้างอุปสรรคซะหน่อย
あえて困難な道を選び、創意工夫し険しい山を乗り越えてこそ、その先に広がる景色を、ひいては人生を楽しめるというものですよ。
เหรอวะมันมันมันเกี่ยวเหรอวะ โอ้โหนี่คือภาพในหัวที่หล่อนมองใช่ปะ โอเคโอเคเข้าใจ <laughs> เออโอเค โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนั้นเนาะอ่าซึ่งไอ ตอนต้นคลิปก็คือแบบโอ้โหเวทของคนนั้นคือแรงมากนะถ้าไม่มีหุ่นฟางแบบมาซ้อนเวทก็คือแบบตายร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมถ้าโดนอ่ะ คือแบบเป็นเวทที่แลกชีวิตของตัวเองกับอีกฝั่งอะไรเงี้ยเออคือโดนแล้วแบบเจ๊คนนั้นก็อืมโอเคกูตายอะไรเงี้ย ซึ่งเขาเป็นเวทที่ดีนะมันเป็นไม้ตายแบบ แลกใส่กันอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ไงรู้สึกว่าเกมเนี่ยแบบมันจะเวลขึ้นยากเหมือนกันนะพอหลังจากช่วงเวลสิบขึ้นไปเงี้ยรู้สึกว่าเวลมันจะขึ้นยากพอควรเนาะไอ้พวกที่เวลเก้าสิบอะไรเงี้ยคือแบบโหน่าจะเล่นมาตั้งแต่ออก เรียกเกมออกมาใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยเป็น feel แบบเกมเมอร์ติดติดเกมเลยอะไรเงี้ยผมว่านะ ขนาดหลายคนดู โอเคแล้วก็ อะไรนะไคเซอร์ไคเซอร์ศูนย์หรือไซเกอร์ศูนย์นะหล่อนเลเลใช่ไหมที่แบบชื่อในเกมอะ เก่งเก่งจริงคือเล่นมานานจนแบบเก่งอะเออคนทั่วไปก็กลัวกันใช่ปะ นั่นแหละโอเคแล้วหล่อนแบบค่อนข้างมโนไปไปไกลเหมือนกันนะเออได้คุยกับซันราคุแล้วเฮีย คุยกันครั้งแรก <laughs> นึกภาพดิคนดูถ้าเกิดเขาถามว่าเออเธอคุยกับคนที่เธอชอบว่าเหรอเธอคุยกันยังไงอ่ะ กูต้องอธิบายไหมว่าแบบซันราคุเหยียบหน้ากูแล้วก็แบบเพื่อที่จะ หนีเข้าในเมืองแล้วก็ คุยกับกูนิดหน่อยอะไรเงี้ยกูต้องพูดอย่างนั้นไหม เออ get ปะแล้วตอนนี้เหมือนซันราคุเขาจะอ่ามีนัดกับเจ อ่าเพนซิลดากอนในอีกสามวันใช่ป่ะในอีกเกมหนึ่งมั้งถ้าเกิดผมถ้าที่ผมเข้าใจนะเออ แล้วก็ตอนนี้เหมือนซันราคุกำลังแบบ เขาเรียกว่าไงอ่าฝึกซ้อมอ่าในแบบบททดสอบของที่เวสเขาให้มาใช่ป่ะซึ่งก็จากสิบบทก็ผ่านไปแล้วเก้าบทซึ่งอันสุดท้ายก็ต้องสู้กับไอ้ Human Wood ป่ะไอ้ที่แบบมันเป็นเหมือนมนุษย์ต้องคำสาปที่แบบ มันอยากอายุยืนยาวอะไรเงี้ยเลยแบบไปพันธนาการไปไปสิงกับต้นไม้อะไรของมันผมก็ไม่รู้มันแหละ เออซึ่งทำให้แบบมันเป็นปีศาจอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเวลร้อยยี่สิบแล้วเขาบอกว่า monster เนี่ยซันราคุเป็นคนแรกเลยนะที่ได้สู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ว้าว น่าสนใจคนดูว่าจะเป็นยังไงต่อ คือหลบให้ได้ห้าที ยากผมว่ายาก คืออย่าง monster ตัวอื่นอ่ะแบบซาราคุบางตัวก็สู้เป็นร้อยครั้งบางตัวก็สู้เป็นสิบครั้งอ่ะไอตัวนี้อย่างต่ำก็ต้องแบบเป็นร้อยครั้งป่ะเออหรืออย่างมากก็เออหรืออย่างน้อยก็สี่สิบห้าสิบแบบผมว่านะ คงต้องสู้ประมาณนั้นเพราะมันเวลร้อยยี่สิบอะห่างกับเราไป โอ้โหสามสิบหกสิบเก้าสิบร้อยยี่สี่เท่าอ่ะ ห่างกับเราตั้งสี่เท่าคุณดูคือแบบ ยากยากยากจริงนะเนี่ย อ่านั่นแหละ แต่คิดว่าน่าจะพอแบบสู้ได้เพราะเอ่อซันทาคุอัพตัวละครมาแบบเน้นแบบเขาเรียกไงสายความว่องไวอยู่แล้วเนาะ อ่ะก็ถ้าชนะได้ก็ ก็คงจะได้รางวัลอีเวนต์สักอย่างมั้งผมว่านะเพราะไอการสู้สิบตัวรวดเนี่ยมัน feel ประมาณเหมือนเหมือนอีเวนต์เหมือนกันเนาะก็นั่นแหละ ซึ่งคลิปนี้เราก็มีประมาณนี้ผมว่าคนดู ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมอ๋อไม่ได้ไม่ได้ อ่าไม่เหตุการณ์ที่บอกว่าเลทำไมถึงชอบซันราคุนะเพราะมันเหมือนเห็นซันราคุที่แบบว่า มาในโรงเรียนทุกวันแล้วแบบดูมีความสุขยิ้มแย้มอะไรเงี้ย ไม่รู้ดิต่างกับหล่อนที่แบบว่าตอนนั้นก็ feel ไม่ได้มีความสุขมากขนาดนั้นงี้ป่ะให้ผมเดานะ อ่าแต่ตั้งแต่ซันราคุมาหล่อนก็แบบเริ่มสนใจว่าคนที่แบบดูมีความสุขกับชีวิตดีอะไรเงี้ยป่ะ นั่นแหละซึ่งถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปเราทั้งสามและต้องขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย